รีวิวหนังสือ เริ่มต้นด้วยหัวใจบริษัทก็ไปได้ไกลกว่า เขียนโดย ซากาโมโตะโคจิ แปลโดย สกล โสภิตอาชาศักดิ์ ราคา สองร้อยสิบเก้า บาท จำนวน สองร้อยยี่สิบแปด หน้า รีวิวหนังสือ เริ่มต้นด้วยหัวใจ บริษัทก็ไปได้ไกลกว่า คนทำธุรกิจย่อมมุ่งหวังเรื่องกำไรแต่การลงทุนให้ไปได้กำไรไม่ใช่แค่จะเก่งเรื่องการตลาด และมีสุดยอดของการบริหารจัดการที่ดีเท่านั้น สิ่งสำคัญยิ่งกว่า คือการเข้าใจลูกน้อง และบริหารลูกน้อง ด้วยรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าการจะให้เจ้าของธุรกิจทุกคนคิดแบบนี้ เป็นเรื่องที่ยาก และการบริหารงานด้วยใจให้ความสำคัญกับลูกน้องดูแลอย่างดี ถือเป็นเรื่องทำได้ยาก แต่บริษัทไหนที่ทำได้ จะแลกมาด้วยลูกน้องที่ภักดี และพร้อมทุ่มเทแรงกาย แรงใจให้เต็มที่ ต่างกับผู้บริหารที่ไม่เอาใจลูกน้อง จะได้เพียงแค่พนักงานที่ทำงานไปวันๆ และไม่คิดทุ่มเท แรงกายแรงใจให้กับบริษัทเติบโตขึ้นได้ ข้ออ้าง ห้า อย่างที่บางคนใช้อ้าง หนึ่ง เศรษฐกิจไม่ดี สอง ธุรกิจประเภทนี้กำลังย่ำแย่ สาม สกิลเล็ก สี่ ทำเลไม่ดี ห้า เป็นเพราะบริษัทใหญ่ๆ หนังสือเล่มนี้มีอยู่สองส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง บริษัทมีไว้เพื่อใคร หน้าที่ของผู้บริหารทั้งห้า สอง บริษัทญี่ปุ่นที่อยากรักษาไว้ให้ดีที่สุด หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือฟีลกู๊ดสร้างฝัน ทุกบริษัทที่อาจารย์ซากาโมโตะแนะนำในหนังสือเล่มนี้ เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในวงการ วิธีการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและยั่งยืนนั้น ไม่ได้อาศัยเพียงแค่การคำนวณอย่างแม่นยำ หรือกลยุทธ์ที่ดีเพียงอย่างเดียว สิ่งที่สำคัญคือ การดูแลคน บริษัทควรดูแลคนแบบไหน ดูแลใคร คำตอบอยู่ในหนังสือเล่มนี้นี่เป็นหนังสือที่สร้างกระแสในญี่ปุ่น สอนผู้ประกอบการให้มองในแง่มุมที่ไม่เคยเห็น จนมียอดพิมพ์รวมกว่า เจ็ดแสน เล่ม บทที่หนึ่ง บริษัทมีไว้เพื่อใคร ผู้บริหารที่ไม่เข้าใจกำลังเพิ่มจำนวนขึ้น เรื่องอื้อฉาวของบริษัทต่างๆเกิดขึ้นมากมาย นอกจากละเมิดกฎแล้ว ยังต้องระเบิดกฎเกณฑ์ต่อทางสังคมคนมักเข้าใจผิดว่าบริษัทเป็นผู้บริหารและผู้ถือหุ้น จริงๆแล้วบริษัทเป็นของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับบริษัท ตั้งแต่บริษัทได้ก่อตั้งควรมองว่าเป็นของสังคมในวงกว้าง การบริหารบริษัทคือการทำงานเพื่อบรรลุหน้าที่และความรับผิดชอบต่อบุคคลทั้งห้า บริษัทมีหน้าที่และความรับผิดชอบต่อคนทั้งห้ากลุ่ม หนึ่ง ทำให้พนักงานและครอบครัวพนักงานมีความสุข สอง ทำให้พนักงานของผู้เหมารายย่อยมีความสุข สาม ทำให้ลูกค้ามีความสุข สี่ ทำให้ชุมชนท้องถิ่นมีความสุขและคึกคัก ความสุขของผู้ถือหุ้นจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ บทที่สอง เป้าหมายของบริษัท ตั้งเป้าหมายสู่การเป็นบริษัทที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่บริษัทที่มีผลประกอบการดี การตัดสินใจที่ดี สิ่งสำคัญคือ ต้องมีมุมมองที่ถูกต้องและชัดเจน การสร้างผลประกอบการเป็นเพียงวิธีการในการทำให้บริษัทดำรงอยู่ต่อเท่านั้น สิ่งที่สำคัญในการบริหาร คือการทำให้บริษัทยังคงอยู่ต่อไป พนักงานไม่ได้ต้องการแค่ผลประโยชน์ พนักงานอยากให้บริษัทของตนเองเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก ทำให้คนจำนวนมากพอใจคือหน้าที่ของบริษัท บริษัทที่มองพนักงานเป็นมนุษย์คนหนึ่ง จะดึงดูดคนให้เข้ามาหาเอง เหตุผลที่บริษัทไม่ประสบความสำเร็จนั้น อยู่ภายในบริษัทเอง เพราะไม่ตระหนักต่อหน้าที่และความรับผิดชอบต่อบุคคลทั้งห้า เรื่องบางเรื่องมีแต่ เอสเอมอี เท่านั้นที่ทำได้ ทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ ทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ เพื่อสร้างเอกลักษณ์ ความสำคัญของความต่อเนื่อง คำนึงถึงความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง โดยรักษาหน้าที่และความรับผิดชอบ